เราอยู่กันที่สวนดอกไม้ป้านกเอี้ยงนะ ฟ้าสวยมากเลยอะ ให้ดูฟ้าก่อน สวยมาก ตอนนี้นะเราอยู่ข้างในสวนของ ป้านกเอี้ยงนะ สวนป้านกเอี้ยงนี่ กว้างมากเลยนะกว้างมากอลังการเลยนะ ก็จะมีที่กำลังจะบานนะที่กำลังจะบานนี่นะก็จะมี มาการเร็ตสีม่วงนะ แล้วก็จะมีมาการเร็ตสีขาวนะมาการเร็ตสีขาวอยู่ตรงนู้นนะมาการเร็ตสีขาว เนี่ยนี่คือมาการเร็ตทั้งทั้งหมดเลยนะ ก็จะมีนู่นนะไอ้ตรงนู้นก็จะเป็นสวนดอกไม้เหมือนกันนะ สวนดอกอ่าเป็นสวนดอกไม้หลากสีนะ ก็ไฮไลท์นะก็คืออ่าซีโลเซียนะ ซีโลเซีย ไอ้นี้เป็น ซีโลเซียอ่า สีบานเย็นนะ ก็จะมีซีโลเซียสีเหลือง สีชมพูนะแล้วก็จะมีสีแดงนะ แล้วก็จะมีทานตะวันนะอยู่ตรงนู้นนะ อันนี้คืออ่าจะเปิดนะเสาร์วันที่ยี่สิบสี่อ่าเดือนกันยายนนะ ก็จะมีนี่นะมีดอกกุหลาบด้วยนะมีดอกกุหลาบนะมีดอกกุหลาบ สวนป้านกเอี้ยงเขากว้างมากเลยนะ ดอกกุหลาบมีหลายสีเลยนะ นู่นก็ดอกกุหลาบนะ อันนี้คือเขายังทำเขายังทำไม่เสร็จนะแต่ว่า คือจะเปิดเป็นทางการอะวันเสาร์นี้เนี่ยแต่ตอนนี้ก็ นะเข้ามาได้ก็ยังเข้ามาได้ก็จะมีคนเข้ามานะเข้ามาถ่ายรูปมา เอ่อ เริ่มแล้วนะ อ่าสำหรับฤดูกาลสวนดอกไม้ ของตำบลเหมืองแก้วนะอ่าตำบลเหมืองแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะ ก็ เริ่มกันแล้วนะ สายถ่ายรูปเนี่ยใครชอบ ความฟุ้งความสวยของดอกไม้นะก็สวนป้านกเอี้ยงนี่เขาดังทุกปีนะก็ค่าเข้านะคนละห้าสิบบาทนะไม่ต้องจองนะก็ walk in เข้ามาเลยนะที่จอดรถมีเยอะนะมีเยอะมาก ก็วันนี้เข้ามาก็ก็มีก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วนะก็มีคนเข้ามาถ่ายรูปแล้ว เดี๋ยวเราจะไปถ่าย เจาะ ในแต่ละดอก แต่ละสีให้ดูกันนะ
Deep within, here we go. But somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun? Should I work against the flow? A drop in the ocean so endless. Reaching for our moments miles above. I just need one. Diving in to all this endless space. Falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue. Hold my breath, looking up. Life moves in waves, it keeps changing. Catch a glimpse of what was you and me. It's gone again. Sinking in, back on the shore. One foot in front of the other. Close my eyes and feel you hold my hand just like you used to back then. These hopes dance high like sparks before they go out. But in that second, you're still mine. Diving in to all this endless space. Falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, Deep blue. I know I'm floating on this dream, but soon comes morning. For now I'll embrace our wondrous sea.
ในสวน
Diving in to all this endless space, falling stars, but still I see you, sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue. I'm diving in. Falling stars, a lovely start. Swimming in this deep, deep.